เราต้อง
สวัสดีค่ะ รีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ vivo v เจ็ด นะคะ ตัวชาร์จอันเก่าของ vivo v เจ็ด ตัวนี้นะคะ มันชาร์จเข้าช้านะคะ ช้ามากๆ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะติดติดดับๆนะคะ
ดู ปุ่มปกติมากเลย
เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะคะ มันจะหลวม มันจะไม่เข้านะคะ
เมื่อวานนี้จะเช็คกันแหละแต่ว่าไม่ว่า
เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้า
เดี๋ยว เออ
นี่นะคะตัวเก่า
ของฉันนะปุ่มข้างเนี่ยของฉันแถบเนี้ยจะกดไม่ได้เลยข้างขวา
อ่า อันนี้นะคะ
อืม เห็นปะ
ตัวชาร์จตัวใหม่จะอยู่ในตัวเครื่องแล้วนะคะ
ปุ่มปกติแต่ของฉัน
จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ข้างหลังก็คืออะไร
เดี๋ยวเราจะลองชาร์จดูนะคะว่าหลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จไปเนี่ย
ของฉันเป็นข้างขวา
จะชาร์จเข้าไหม
เพราะ เท่าไหร่คะเครื่อง
อ่าตัว vivo ใช่ไหมคะแปดร้อยห้าสิบค่ะ
นะคะ
แปดร้อยห้าสิบ โอเคแล้วเนี่ย ลองนิ้วเนี่ย
อืม
ลองแล้วไอ้เฉียว
ชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้
อยู่ตรงนี้นะคะ
อืม อืมจริง รู้สึกยังไง
นี่นะคะ อ่า
เห็นละ
อันนี้ให้ดูหลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ชาร์จเข้าเลย ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดเลยนะคะ อืม เครื่องนี้นะคะ ตอนแรกเหลือน้อยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชาร์จแบตได้นะคะ
เจอร้านเครื่องตรงนี้
เพราะว่า ตัวชาร์จมันชาร์จไม่เข้านะคะ
เครื่องนี้ต้องลองชาร์จกระแสหน้าร้านอีกทีว่าชาร์จเข้าไหม
นี่นะคะ ตอนนี้ทางร้านชาร์จให้เกือบเต็มแล้วนะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ
ถ้าเกิดพี่เขาโอนเสร็จแล้วอะค่ะเดี๋ยวถึงจะมีเครื่องมาให้ แต่อันนี้พี่เขียนชื่อเลยได้ไหมเครื่องให้หนูด้วย
นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
ไม่ลองดูก็ได้นะ อันเนี้ย คือตอนส่งเช็คเครื่องแล้วหนูไม่ได้ต่อไฟที่ร้าน
ขอบคุณค่ะ